สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน UNI DONUTS เหมือนเดิมพาสมาชิกใหม่มา เป็นพนักงานโดนัท1วัน นั่นคือ
มาชาค่ะออฟฟิศ
นี่แนะนำตัวกับพี่ manager ของเรา
สวัสดีค่ะ พี่มาขิงสวัสดีค่ะ
เริ่มจากการปลูกฟักทองก่อน
โอ้โห
ฟักทองสายพันธุ์ญี่ปุ่นปลูกที่เชียงใหม่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะเมื่อกี้
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เดี๋ยวพี่ทอดเสร็จนี้เสร็จเดี๋ยวแม่ทอดนะคะ
มาตอนเช้าเราต้องมาทำอะไรคะพี่
เอาโดนัทเข้าตู้ฟูค่ะก็คือตรงนี้ ใช่ แล้วก็รอประมาณ1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งเพื่อให้โดนัทโตแบบนี้
โอเค
ใช่ระหว่างนี้เราก็เปิดเตารอเราก็รอนาฬิกานะคะ1 นาที 40ทีนี้มันควรเป็น 40 แต่ว่าเมื่อกี้กดไปโดนเป็น 41 ค่ะ ยกขึ้นดีๆโดนัทที่อร่อย ที่สุดในย่าน
นี่
แล้วกัน สุขุมวิท 23 ประสานมิตร
ขายของแม่ขายของหน่อย
นิดนึงล่ะแป้งที่เป็นสีเหลืองเพราะว่าเราใส่ฟักทองลงไปด้วย
ใส่สีเหลืองเพราะว่าเราใส่สีผสมอาหาร
จริงๆพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะเมื่อกี้
ไม่ได้แต่งหน้าขอร้องเลย มันจะซูมไม่เห็นคน
พี่พิมพ์หน้าลุ้นมาก เสร็จแล้วไงต่อคะ
จะบีบได้ไง
โอเค
ไส้แตก เนี่ย
ไปทำอะไรนะคะ
อยู่ออฟฟิศมันสบายโอ้ my god เมื่อคืนไม่น่าไปนวดเลย
อันนี้คือใส่อะไรนะ
ใส่ครีมไม่บอกยี่ห้อเพราะเขาไม่จ่าย
นี่
ตีจากเบาก่อนเพราะว่าไม่งั้นกระเด็นปักปักปักเลยใช่ไหมอาจจะเป็นเบอร์ 3เบอร์ 2อะไรเงี้ย อย่าไปกดตรงนี้เพราะถ้ากดตรงนี้ไอ้ตัวที่ตีอ่ะมันจะออกมาสามารถวนไปเรื่อยๆใช่ได้ ช่วยแล้ว มือ
ช่วยแต่
เวลาที่กรวดน้ำมันก็จะแบบว่าแตะ แบบนี้ เอ้ามาช่าไม่ใช่
รถยนต์หรือว่าไปเดินห้างประมาณ3 ขีด
นะคะนะคะนะคะ
เราก็จะแบบว่า ให้ลูกค้าชิมภาษาญี่ปุ่นก็คือชุบเดถ้าเป็นภาษาชิมโดนัทได้นะคะแล้วก็เปิด
ภาษาอังกฤษนะคะ
You can try it นะ
Can you try this กินโดนัทไหมคะ
พี่ค่ะแล้ว อร่อยค่ะเจ็บคอ กินโดนัทไหมคะ สวัสดีค่ะชิมโดนัทได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย นี่มาท้าชิม อันนี้เป็นโดนัทที่เราทอดเอง